เจอกับหมอหยกอีกแล้วนะคะ คนไหนเหมาะกับการทำตาแบบกรีดสั้น หรือกรีดยาว หรือกรีดยาวยกหางในเปลือกตาของเรานะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นผิวหนัง ส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อ ส่วนที่เป็นไขมันใต้ผิวนะคะ แล้วก็ถุงไขมันในตานะคะ คนที่ไม่ได้มีปัญหา เหล่านี้มากนะคะ สามารถทำเป็นแบบกรีดสั้นได้จะกรีดเล็กๆนะคะ บริเวณเปลือกตาด้านบนอาจจะยาวแค่ประมาณ 1 เซนนะคะ เพื่อที่จะล็อกชั้นตา หรือว่าถ้าคนไหนตาตุบๆนะคะ มีถุงไขมันเยอะก็สามารถทำแบบกรีดสั้นแล้วก็ตัดถุงไขมันออกได้นะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาหนังตาส่วนเกินค่อนข้างเยอะนะคะ ผิวมีความหย่อนคล้อย ก็แนะนำทำเป็นแบบกรีดยาวดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าหมอจะเปิดแผลตั้งแต่หัวตานะคะ มาถึงหางตานะคะ เพื่อที่จะตัดไขมันแล้วก็หนังตาส่วนเกินออกได้นะคะ แล้วก็จะเย็บล็อกชั้นตาให้ดูสดใสนะคะ ดูชั้นตาคมชัด ส่วนคนที่เหมาะกับการยกหาง คนที่มีหนังส่วนเกินนะคะ เลยออกมาหางตาที่มันตกหย่อนลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ คือเราจะเกลียดแผลมาถึงประมาณนี้ แล้วก็เป็นการเย็บล็อกชั้นตานะคะ เพื่อให้หางตาดูเปิดมากขึ้นนะคะ ดูตาสดใสมากขึ้น คนไหนที่ไม่แน่ใจว่าอยากทำเป็นแบบเทคนิคไหนนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาฟรีได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ